บอร์ดเกมโตไปไม่สูบ
เมื่อเด็กกลายเป็นกลุ่มลูกค้าสำคัญ เหล่าพ่อค้ายาสูบที่ไม่ประสงค์ดี จึงคิดแผนร้ายในการล่อลวงให้เด็กติดกับดักบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า เพื่อจะใช้ในการทำลายอนาคตของชาติ แต่เหตุการณ์กลับไม่เป็นดังหวัง เด็กมีความตื่นตัวและตระหนักรู้ถึงภัยของบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้ามากขึ้น กลุ่มพ่อค้ายาสูบจึงคิดวางแผนร้าย ออกกลยุทธ์ทางการตลาดในรูปแบบใหม่ วิธีการเล่นเกม การเริ่มเกม หนึ่ง ผู้เล่นพูดคุยตกลงกติกากัน สอง แจกการ์ดกองกลางให้ผู้เล่นจำนวนสี่ใบ สาม แจกการ์ดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าให้กับผู้เล่นจำนวนหกใบ สี่ แจกการโหวตให้ผู้เล่นจำนวนหนึ่งใบ การเล่นเกม หนึ่ง ผู้เล่นคนแรกจั่วการ์ดจากกองกลางจำนวนหนึ่งใบ สอง ลงการ์ดที่ต้องการและลงในกระดาษเกม สาม ผู้เล่นคนต่อไปเล่นเหมือนกัน สี่ ผู้เล่นต้องทิ้งการ์ดอย่างน้อยหนึ่งใบในมือของตัวเอง หากไม่ทิ้งต้องหยิบการ์ดบุหรี่หนึ่งใบ ห้า เล่นวนกันไปเรื่อยๆจนจบเกม การแพ้และชนะเกม หนึ่ง ผู้เล่นคนใดที่การ์ดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าบนมือหมด ก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะ สอง หากมีผู้เล่นใช้การ์ดเฝ้าระวัง ผู้เล่นที่มีคะแนนน้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะ สาม เวลาในการเล่นเกมหมด จะมีการนับคะแนนการ์ดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าของผู้เล่นทุกคน ใครมีคะแนนน้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะ ขอให้สนุกกับบอร์ดเกมโตไปไม่สูบ ประเภทและจำนวนการ์ด การ์ดมีสามประเภท ประกอบไปด้วย การ์ดบุหรี่ไฟฟ้าและบุหรี่ จำนวน เจ็ดสิบ การ์ด แบ่งออกเป็น ห้า แบบ การ์ดกองกลาง แบ่งออกเป็น เจ็ด แบบ หนึ่ง การ์ดสถานที่ จำนวน ยี่สิบ ใบ แบ่งออกเป็น สี่ แบบ การ์ด challenge จำนวน ห้า ใบ การ์ด challenge เป็นการ์ดที่ผู้เล่นสามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ในประเด็นต่างๆ ซึ่งผู้เล่นสามารถใช้การ์ดได้ในตาของตัวเอง หากผู้เล่นใช้การ์ด challenge ผู้เล่นจะสามารถสุ่มคำถามได้หนึ่งคำถาม การ์ดกฎหมายจำนวน เก้า ใบ แบ่งออกเป็น สาม แบบ การ์ดห้ามนำบุหรี่ไฟฟ้า การ์ดห้ามจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า การ์ดห้ามครอบครองบุหรี่ไฟฟ้า สี่ การ์ด special จำนวน เก้า ใบ แบ่งออกเป็น สาม แบบ หนึ่ง สับการ์ด เมื่อได้รับการ์ดใบนี้คุณจะสามารถสับการ์ดกองกลางได้ สอง ขโมยการ์ด สามารถหยิบการ์ดจากมือผู้เล่นคนใดก็ได้หนึ่งใบ สาม การ์ดป้องกัน สามารถใช้ได้ทุกเมื่อ เพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้ถูกตรวจสอบจากการใช้การ์ดกฎหมาย การ์ดเฝ้าระวังจำนวน สอง ใบ การ์ดเฝ้าระวังผู้เล่นจะสามารถใช้ได้ในตาของตนเอง เมื่อผู้เล่นคิดว่าตนมีคะแนนน้อยที่สุด ผู้เล่นคนใดเหลือแต้มน้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะในเกมทันที การ์ด special จำนวน หก ใบ แบ่งออกเป็น สาม แบบ การ์ดคุณคือกลุ่มเสี่ยง จะเป็นการ์ดที่สามารถเพิ่มการ์ดบุหรี่ขึ้นมาบนมือของผู้เล่นโดยสามารถใช้ได้ในตาของตนเอง การ์ดแจ็คพอตจำนวน สิบ ใบ การ์ดช่วยหาทางออกจำนวน สิบ ใบ สุดท้ายการ์ดโหวตจำนวน เจ็ด ใบ การ์ดโหวตจะใช้ต่อเมื่อมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งตอบคำถามจากการ์ด challenge โหวตเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หากผู้เล่นส่วนใหญ่โหวตเห็นด้วย ผู้เล่นที่ตอบคำถามจากการ์ด challenge จะได้ทิ้งการ์ดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า แต่หากผู้เล่นส่วนใหญ่โหวตไม่เห็นด้วย ผู้เล่นที่ตอบคำถามจากการ์ด challenge จะต้องหยิบการ์ดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าตามจำนวนที่อยู่บนการ์ด
บอร์ดเกมโตไปไม่สูบ